สวัสดีครับนี้ ไมค์เขาดิน อะไรนะ รายการ S Plus
เอ
ASP วันนี้เราเชิญ
เชิญผมนะครับ คุณ TaMPoRaRy FTG TV นะฮะ
TaMPoRaRy ครับ อันนี้คือเขาเชิญเราก่อนแล้วเราเชิญเขากลับเราจะมาร่วมมือกันนะครับ นี่เราอยู่ในที่ไหนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สตูดิโอ TaMPoRaRy ครับ
สตูดิโอแต่กูกระแดะเสือกเขามาแล้วครับ <laughs> ที่กู
ไม่มีของเราเลยครับ
ครับ มาดูเลยวันนี้เรามาทำอะไรกัน มันมีแต่ความมืดมนความร้อนไปหมดนะครับตอนนี้ เข็มมันเข็มเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หาอะไรหาอะไร
นะครับเอานี่ก็เป็นเครื่องซักผ้าครับ
เหี้ย
เฮ้ย
ไม่น่ากลัวว่ะ
ตกใจเลยอะ เกมนี้ห้ามเล่นคนเดียวนะครับ เพราะอะไรรู้ปะ เปลืองไฟครับต้องแบ่งๆกันเล่นครับ <laughs> เราต้องเป็นเพื่อนกันเล่นนะครับ คนอวดผี ช่วง
สู้
บรรเทาทุกข์
ไม่ใช่แล้วช่วงล่าท้าผี
ช่วงล่าท้าผี วันนี้เรามา
มาเก็บ กระดาษ
เก็บกระดาษเกมเก็บกระดาษนะครับ ได้2 แผ่นแล้วครับเฮ้ยทั้งหมดนี้คือเกมเก็บกระดาษเหรอ
ใช่
เฮ้ยมึงไม่บอกกูสักคำกูจะมาพากให้มึงทำไมวะเนี่ยเก็บกระดาษ
เก็บกระดาษไง
นะครับ เฮ้ยมีตัวอะไรมาตามมึงเลย
มี
มี
ชิบหาย
มันนิ่งไม่ได้หรอวะ
ไอ้นี่จุดมันได้ยินไหม
ได้ยินดิ
นะครับมีแล้วมีตัวอะไรมาตามไหมครับเนี่ย
มีครับ
มันเป็นตัวอะไรครับ
มันเป็นตัวยาวๆครับ
มันชื่อว่าสเลนเดอร์
มันเป็นตัวยาวๆมันชื่อว่า Slender นะครับ
ที่ตกใจ
นะครับ มันคืออะไรวะ โอ้ยแมวรูปปั้นแมวเอ้ยไม่ใช่สิงโตครับ โอ้ยดูความสวยงาม ครับเราไปทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับกูรู้ได้ไงไม่รู้ กูเดา ทิศตะวันตกครับเฮ้ยตอนนี้เรามาทิศตะวันตกนะครับ บรรยากาศตอนนี้มัน มากครับ
เสียงมันน่ากลัวจังวะ
เสียงมันน่ากลัวมากครับเฮ้ยตันทางตันวะ แล้วนี่มึงวิ่งเร็วสุดได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ฮะ
เออว่ะกูลืมกดวิ่ง
แล้ว ไม่ใช่แล้วถ้าตัวมันตามแล้วมึงวิ่งช้า
ก็เก็บไว้ไงมันเหนื่อยแล้ววิ่งไม่ได้แล้วเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
ตัวเองเป็นไงวะเนี่ย ยังไม่เห็นตัวอะไรครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยที่นี่ในนี้มีของขายด้วยอ่ะ ไม่ทราบว่านี่ถ้าเกิดมันตามมาแล้วคุณจะทำไงครับ
ก็วิ่งไงครับ
วิ่งเนี่ยนะครับ
วิ่งไงแหละ
เฮ้ยเหี้ยตกใจโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตก
ไอ้เหี้ย โอ้ยใจหายเลย
ควายตกเฮ้ย
เฮ้ยจริง
ครับตะกี้ตกใจเล็กน้อยนะครับ ตะกี้พิธีกร
ไอ้ไปกับตกเก้าอี้อะ
นี่ตะกี้ไม้เขาดินเกือบกระเด็นออกจากโต๊ะ ตกใจนิดหนึ่งนะครับ ก็
ไม่น่ากลัวจริง
ตกใจกัน3คนเลยนะครับ ตะกี้กูไม่คิดจะมาพากเลยนะครับกูไปไกลอ่ะตะกี้เนี่ยกูช็อกกูเหวอนิดนึงครับ ตอนนี้เรามาดูกันต่อนะครับมันงงไปหมด นะครับ
ไปที่เดิมครับ ไม่ที่นั่น
จะวนไปที่เดิมทำไมนะครับก็
เฮ้ยเมื่อกี้
ก็มันมีกระดาษ
แม่งมันไปแล้ว ตะกี้มันเป็นตัวอะไรนะครับ
Slender ครับ
มันไม่เห็นวิ่งตามคุณเลย
มันไม่วิ่งหรอกครับมันมา
ลองบอกวิ่งตามไง
ตามอุ้ย <laughs> เมา
โอ้ยเจอกระดาษแล้วครับแผ่นที่4แล้วครับ
น่ากลัว
ตอนนี้บรรยากาศเป็นไงครับคุณแต้ม
เมื่อกี้
ชิวๆ
ผมมาชิว
เป็นไงบ้างครับคุณเต๋า
เวอร์พักหนึ่งครับ
ครับเต๋าวชิรากรนันทนากูลครับ
เฮ้ยมึงอย่าพูดถึงเหี้ยเหี้ย
นะครับผมและผมไมค์คอดิน
เดินผิดทาง
นี้เราเชิญคุณแต้มมาร่วมเล่นเกมของเรานะครับวันนี้
ไอพี่เรา
ไข่เล่นครับ
ครับคุณแต้มเป็นคนเล่นครับ
แต่มึงมาช่วย
เครื่องไข่ครับ
เครื่องคุณแต้มนะครับ
บ้านไข่ครับ
ก็บ้านคุณแต้มอีกนะครับ
สตูดิโอไข่ครับ
ก็สตูดิโอสตูดิโอที่โอสตูดิโอเอ้ยสตูดิโอแต้มอีกนะครับวันนี้เขาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ มันมีแค่นี้เองเหรอครับ
เรามาแต่ตัวครับ
ไม่มี มันมีแค่นี้แหละมึงจะดุ้งขนาดนั้น
เกือบตกเก้าอี้อ่ะ
ครับเกมมันไม่น่ากลัวเลยนะครับ
อุ้ย
แต่
สะดุ้งจริง
ตะกี้กูไม่ห่วงไม้แล้วครับ กี้กูไปแล้วกูไปกูหลุดเลยตะกี้รู้ตัวเลย <laughs> อยากถ่ายหน้าตอนหน้าหัวอยู่ไหนเนี่ยเออไป เราเจอกระดาษแล้วตอนนี้ เฮ้ยเสียงมันน่ากลัววะ ครับตอนนี้เราได้กระดาษแผ่นที่5ครับทั้งหมดมี8แผ่นนะครับ เดินไปพร้อมความมืด มันไม่มีตัวอะไรตามเราจริงเหรอ
มึงอย่าพูดดิ
มันไม่ตามมันจะมาแบบตะเกียบ
เหรอ อุ้ยตกใจสัสๆเลยนะครับ เกมนี้ห้ามเล่นคนเดียวนะครับอย่างที่ว่าไว้ตอนแรก มันไม่ได้น่ากลัวมันเปลืองไฟครับ เปลืองไฟ
จบ
อะไรครับ นะครับ
มึงอย่าเพิ่งไปดิ
ครับตอนนี้ผมสังหรณ์ว่าข้างหน้าจะมีวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่นะครับ ผมจะเล่าประวัติให้ฟังว่าที่นี่คือเป็นอะไรครับ ที่นี่มันเป็นเซเว่นล้างถุยเซเว่นอะไรจะแยกกันอะไรวะ มันเป็นโรง เหมืองครับ เหมืองโรงเรียนร้างนะครับโรงเรียนร้างครับ เป็นห้างอะไรสักอย่างนะครับ ครับมันเป็นห้างครับ
ใต้ดิน
ห้างใต้ดินนะครับ ซึ่งข้างบนนี้เป็นทางรถไฟนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงที่หลอนๆเป็นเสียง รถไฟวิ่งตลอดเวลานะครับ
ใช่เสียงระฆังตี
เสียงระฆังตีครับ ถุยไอ้ควายเป็นเสียงเอฟเฟกต์เกมนะครับตอนนี้เราวนนี่มา8ครั้งแล้วนะครับ
เดี๋ยวผม
มันไม่มีแผนที่ให้ผม
นะครับแผนที่ไม่มีนะครับคุณแตมตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ก็นะประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ผมก็เยอะแล้วนะ ผมก็ไม่เป็นไรชิวๆแต่ไอ้สอง
ชิวๆนะครับ
ชิวๆครับเมื่อกี้
คนแต้มชิวๆแต่คนภาคนี้ยอมรับเลยกูเพิ่งมานั่งดูครั้งแรกนะเกมเนี้ยครับกูหลอนไปพักหนึ่งอะทีเดียว ดีแล้วที่มันไม่มาอีกอะอย่าหมามึงใหม่กระจายแน่คันเนี้ย <laughs> ตะกี้กูไปแล้วอะ ไม่มือโคตรเจ็บเลยตะกี้เนี้ย
เมื่อกี้จริงสะดุ้งเลยที่อะไร
ไม่ได้รู้ ขนาดคุณแต้มมีประสบการณ์คุณแต้มยังไปอะ <laughs> แล้วกูคนภาคกูจะไม่ไปได้ไงครับ ครับ เฮ้ย7แผ่นครับ ดูแผ่นสุดท้ายนะครับอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น
น่ากลัวที่หาย
อะไรจะเกิดขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มันจะมีอะไรนะครับ โปรดติดตามชมครับ คุณแต้มย่องมา เฮ้ย เฮ้ย นะครับตอนนี้เรามา
คิดไม่เสร็จ ไม่รู้
ช่องนี้นะครับ เราเข้ามาแล้วครับ
ก็ ลงกันเลย
เอาเข้ามาทางท้ายครับ
ไม่ไหวแล้ว
เข้ามาทางด้านแรกที่เครื่องซักผ้าครับตอนนี้บรรยากาศตื่นเต้นมากข้างบนเป็นโถงครับเป็นโถงมีตอนนี้มีกลิ่นอับชื้นมากครับ ได้กลิ่นได้ไงวะ เออมีกลิ่นอับชื้นมากครับ ความกลัวหายลงนะครับ ตอนนี้เรามาหากระดาษแผ่นสุดท้ายแต่ว่าเรายังไม่พบมันเลยครับ
ตอนนี้ควรจะชนกันอยู่นะครับ
ตอนนี้เราเกาะกลุ่มกันอยู่แล้วครับ นะครับ
เจอได้แล้วเจอได้แล้ว
ครับประสบการณ์ในการเล่นของแต้มก็มีเยอะเฮ้ยอะไรแบบวะ มีไหมมีไหม ไม่มีครับ เราเข้าไปในโถงที่บรรยากาศตอนนี้ มันรู้สึกว่า
มาอีกไหม
อะไรวะ เวียนหัวเลยว่ากลัวครับ
เวียนหัวเดี๋ยว
มึงเดินบนที่เดิมมาครับ โอ้เสียงน่ากลัวเริ่มไปแล้วครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีครับ รู้สึกว่ามันจะ ความหวังเราจะเริ่มหายไปแล้วครับ
แรกผมไม่ทำจริงนะครับ
โผล่เพี้ยอะไร คนเต๋าคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ครับกูปวดหัวครับแม่งวนไปวนมา 4-5 รอบแล้ว
คนแต่ว่าไงครับ
ผมต้องการแผนที่มากเลยตอนนี้
กูต้องการออกไปจากเกมเนี้ยครับ <laughs> กูเริ่มกลัวแล้วนะครับ
คุณดูครับ
คุณผู้ชมครับ เฮ้ยกูว่าเสียงนี้กูว่าไม่ได้ยินหรอก มึงดูเสียงเกมมึงดิ
เฮ้ย
มันจ่อใช่ไหม นะครับ สรุปหันหน้าไปหัน โอ้ย แทบช็อกนะครับ โอ้ย
จุกเลยครับ
ไอเป็ด
ได้แค่7 แผ่นเอง
สวัสดีครับตะกี้นี้โอ้ที่เจอไปมันรุนแรงจริงนะครับน้องห้ามเล่นกันครับรายการ X Plus และรายการ
FTGTV
มึงไม่มีอารมณ์เลยเหรอ มึงพูดอะไรที่มีอารมณ์ได้ไหม นะครับตามพูดนะครับ
ผมไม่ได้พูดครับ จบแล้วครับ
จบแล้ว
บาย